สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องนางน้อยสาวลาวใต้พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งศาลาที่แบบว่าเก่าแก่ที่สุดอยู่ในเมืองจำปาสักก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งศาลานี้ก็แต่สมัยพระอาจารย์บุญมากที่ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปโดนเติบแล้วเนาะศาลานี้ก็มีอายุได้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสองปีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้อยที่ว่าคนสิว่ารู้จักศาลาเนาะพี่น้องเนาะส่วนหลายก็คนก็มีแต่ขี่กายไปกายมาบ่ค่อยสิมีไผรู้จัก แล้วก็มันก็โดนนานมาแล้วเนาะอาจารย์บุญมาเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปโดนแล้ว ก็เลยว่าบ่ค่อยมีไผสิได้มาแวะมากราบไหว้คือแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทางนี้เราก็เลยสิได้มาแวะมากราบมาไหว้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันมีรูปทรงลักษณะแบบใดเนาะพี่น้องนี่พี่น้อง ย่างเข้ามาศาลานี่ก็สิอยู่ใต้ต้นโพธิ์เด้อเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเป็นศาลาไม้เลยนะพี่น้องแบบว่าเก่าแก่ขนาดเลยซึ่งไม้นี่ก็ได้ร้อยประมาณร้อยห้าสิบสองปีเนาะตามคำอ่าของชาวบ้านเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะประวัติความเป็นมาเนาะซึ่งเป็นศาลาแต่สมัยพระอาจารย์บุญมากพู้นแหละพี่น้องซึ่งชาวเมืองจำปาสักเราก็สิรู้ดีเนาะพระอาจารย์บุญมากเนาะเพิ่นก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งศาลานี่เพิ่นก็ได้ปล่อยปละว่างให้มันเก่ามันรกไปโดนแล้วเนาะเพราะว่าบ่มีผู้อยู่บ่มีผู้บวรบัตรรักษา แต่ว่ามันก็อยู่ริมคลองแบบนี้ แต่ว่าก็เก่าแรงแล้วพี่น้องเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็ว่าเข้ามาได้อยู่แต่ว่าห้ามขึ้นเนาะเพราะว่าย้านมันโยนเนาะเก่าแรงหลายแล้ว อยู่ใต้ต้นโพธิ์เลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งประตูก็ไม้สังกะสีแต่สมัยแต่กี้พู้นเนาะอื้อตีนเสาก็หลายเสาอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยพี่น้องใกล้กับแม่น้ำโขงนี่เพิ่นก็บ่ได้มีหยังแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ขนไปอยู่เทิงวัดใหญ่เพิ่นเบิดแล้วเนาะเพราะว่ามันเก่าแก่แรงแล้วเด้เพิ่นยังหลงเหลือไว้อยู่เดะนี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะคุ้นๆอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังบ่บ่บ่รู้ชื่อแล้วลืมชื่อแต่ว่าคุ้นๆอยู่ แต่สิเว้าว่าเป็นหยังนี่เว้าบ่ออกบ่จื่อแต่ว่าก็เก่าทรุดโทรมแรงแหน่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไม้ปลวกก็กินเบิดล่ะ นี่ ขึ้นไปนี่แม่นบ่ได้แล้วขึ้นไปนี่แม่นถือว่าโยดแล้วนี่เนาะเฮาขึ้นไปเพราะว่าเฮาน้ำหนักหลายเฮาขึ้นไปก็โยดโลด เบิ่งสังกะสีพี่น้องสังกะสีนี่ร้อยกว่าปีก็ถือว่ามีอายุทนทานอยู่ได้เนาะนี่ โอ้กกไม้มันเวลาลมมาสิโยดใส่นี่ก็ หักโลดเด้นี่ บ่กล้าขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิมีประวัติเพิ่นเขียนไว้อยู่หั้นพี่น้องแต่เฮาก็บ่กล้าขึ้นเนาะเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นว่าบ่ให้ขึ้นย้านมันโยดเนาะ ประวัติเพิ่นเขียนไว้จั่งใดเด้นี่อ่านเห็นอยู่บ่พี่น้อง ซูมเข้าไปเบิ่งไกลๆเลยเนาะ เพิ่นเขียนติดไว้คือสิแม่นยังโรงเรือนเดียวที่ว่าเพิ่นบ่ได้ม้างออกเนาะ เรือนนั้นเป็นพระเป็นพระพุทธรูปเป็นหยังเพิ่นก็ ไว้ไว้เทิงเพิ่นเบิดแล้ว กลางคืนนี่ก็เป็นร้อนๆอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังมีเรือนประชาชนอยู่ทางข้างอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้อยู่แล้วนะ อ้าเบิ่งไม้ ไม้อิหยังไม้ตะกี้ นี่ ห้อยปวกบ่แล้วนี่ ปวกบ่ล่ะปวกขึ้นบ่ล่ะปวกมากแท้ๆแหล้วไม้เนื้อหวานจั่งซี้เนาะปวกขึ้นบ่ล่ะตามค้องตามเสามีแต่ปวกมาอยู่ พายุมาหว่างหนึ่งนี่สองสามมื้อนี่ก็ เปะพังทรุดโทรมลงไปหลายเติบแล้วเนาะ ตีนเสาพี่น้อง ตีนเสาก็สิกุดสิเหี้ยนไปเบิดล่ะ ซึ่งเขาเจ้าก็เอิ้นว่าศาลาเนาะ ศาลาของบ้านหัวปะคอสมัยแต่พระอาจารย์บุญมาเพิ่นเป็นเจ้าอธิการวัดแต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปหลายสิบปีแล้วก็เลยบ่มีผู้ใดมาอาศัยอยู่บ่มีครูบาบ่มีจั่วอยู่เพิ่นก็ย้าย ย้ายขึ้นไปอยู่เทิงวัดใหญ่เบิดเนาะเพิ่นก็เลย ปะไว้แต่เพิ่นก็บ่ได้ม้างบ่ได้หยังเนาะเพิ่นก็ปะไว้ให้ลูกหลานไว้เป็นที่ระลึกไว้เบิ่ง แต่ก่อนก็สิมีแบบว่า คนไปไทมาเขาเจ้าก็สิมาแวะบูชาแวะไหว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้เอาพระเอาหยังออกเบิดแล้ว ก็เลยบ่มีหยังให้ ผู้ที่ว่าไกลไปไกลมาไหว้เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ค่อยแวะช่วงนี้ สังกะสีก็สมัยแต่กี้พู้นนะนี่ บ่น่าเชื่อเนาะว่าสังกะสีสิมีอายุได้เป็นร้อยกว่าปีแบบนี้ทางในก็สิยังสีขาวอยู่แต่ว่าทางนอกหลังคาก็สิเมี่ยงกินเบิดแล้วเนาะ มันอายุหลายแรงเนาะพี่น้องเนาะร้อยกว่าปี ตามชาวบ้านเพิ่นว่าได้สอบถามเพิ่นมา แต่ว่าที่แน่ๆก็บ่รู้ว่าร้อยเท่าใดเนาะตามที่เพิ่นว่าก็สิประมาณร้อยห้าสิบสองปีนี่แหละ ประมาณนี้แหละเพิ่นว่า พี่น้อง ส่วนทางด้านข้างนี่ก็สิมีกกโพเนาะ ส่วนหลายกันบ่อนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์หลายๆก็สิมักมีต้นโพมาเกิดอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้ขอหวยบ่มื้อนี้โปรดลูกโปรดหลานแหน่ นายลูกหลานถือรางวัลสี่ร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ คันถือลอตเตอรี่ไทยก็หกล้านบาทได้นี่ นี่ มันจะเป็นลานข้างเบื้องที่ว่ามีต้นโพโอบไว้อยู่เนาะ ถือพายุมาได้นี่วังหนึ่งนี่พี่น้อง ก็ทางข้างนี่ก็หมุนไปนำหลายเติบแหละ ทางเบื้องนี่ก็สิติดกับแม่น้ำโขงเลย นี่ ต้นไม้ที่ว่าพายุเข้าวังหนึ่งนี่ เพิ่นได้ล้มลงเนาะ ต้นบักใหญ่ก็เลยปลายมันก็เลยถูกสนศาลานี่ไปหลายเติบแล้ว เพิ่นก็จึงว่าได้ตัดม้างลงบัดนี้ ต้นโพนี่ก็คือสิแม่นอายุก็สิราวๆกันกับศาลาเนาะพี่น้องเนาะ ตามการบอกเล่าเนาะ ถามแม่เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่มาเพิ่นก็ว่าเกิดมาก็เห็นโลดนะ พี่น้องเบิ่งหลาย นี่แต่ว่าก็ยังมีผ้าเพิ่นผูกไว้อยู่เดะ ผ้าครูบาเพิ่นผูกไว้สมัยแต่กี้ อื้อ เพิ่นคือสิผูกไว้แต่ตอนสมัยต้นยังน้อยน้อยพู้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ต้นโพธิ์เพิ่นใหญ่ออกแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้แพะขาดเด้พี่น้อง รอยต่อเด้ รอยเก่าเนาะ นี่พี่น้อง ราก รากของต้นโพธิ์เพิ่นสิลามออกไปใส่กับฝาศาลา แบบว่าเก่าแก่แรงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ จนได้ออกรากเป็นแบบนี้ เด้ เพิ่นก็สิลามไปทั่วนำฝาเรือนนี่ ต้นโพธิ์นี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของคนลาวเราสินับถือ เพราะว่าส่วนหลายต้นโพธิ์ก็สิมีแต่อยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ตามเรือนของประชาชนตามสถานที่ต่างๆก็สิบ่มีเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ถือว่าคลำบ่ให้ปลูกเนาะ ต้นโพธิ์ก็สิแม่นปลูกได้แต่อยู่ในวัด รากเพิ่น คือสิแม่นออกรากใหม่เด้เป็นสีแดงๆนี่ พู้นพี่น้อง รากเพิ่นความยาวออกไป สิลามออกไปแบบนี้เลยเนาะ